คนที่จะเป็นมุมินที่จะประสบชัยชนะต้องมีลักษณะก็คือต้องเป็นคนที่อะไรซะกาตเนี่ยนะฟาอิลูนต้องเป็นคนที่อะไรแจกจ่ายเคยแจกจ่ายซะกาตยังไง ที่นี่คนแจกซะกาตเยอะมั้งแจกแบบไหนเอาต้นไม้มันสูงใช่ไหม เอาสมมติผมเป็นคนจน ดามิดว่างไหมมาตัดกิ่งไม้หน่อย เคยจ้างวันละสามร้อยอ่ะวันนี้ให้พันหนึ่งเนียดลิ้นแล้วที่ตาเลยแล้วเป็นซะกาตเลยนะเอาซะกาตไปใช้จ้างตัดทำงานไม่ได้นะ คนละเรื่องนะ แล้วซะกาตเนี่ยผมอยากเห็นภาพใหม่ของสังคมมุสลิมก็คือว่า เราชอบพูดกันว่าตรงนั้นก็มีดอกตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้เราตั้งของเราสมมติอิกรอมตั้งเลยนะหาคนจนเลยสิบครอบครัวทำยังไงอยากได้อะไรอยากได้บ้านไม่มีบ้านหาที่ว่ากับปลูกบ้านให้ปีหน้าต้องไม่เป็นคนจนแล้วนะเอาสมมติอยากจะขายอะไรขายก๋วยเตี๋ยวลงทุนเท่าไหร่ห้าหมื่นแน่นะแน่ขายแล้วต้องเป็นคนมือบนปีหน้าไม่ใช่คนจนต้องช่วยคนอื่นบ้างนะเราก็ต้องบอกว่าเนี่ยการสร้างสังคมซะกาตจะช่วยสร้างสังคมแต่เราก็พูดกันมานานแล้วแต่ทุกวันนี้ซะกาตชุมชนไหนก็ยังไม่เห็นสร้างคนจนเลย เพราะเราแจกยังไงอ้าวไปอาจารย์เอาไปสองพันอ้าวตัวเสียเอาไปพันหนึ่ง อ้าวครูสอนกว่าเอาไปสามพัน สามพันจะไปทำอะไร เดินไปห้างแป๊บเดียวก็หมดแล้วมันเลยตั้งอะไรไม่ได้ไงวันนี้เราต้องสร้างคนขึ้นมาด้วยกับอะไรนะตามที่อัลลอฮ์บอกว่าเราจะให้ซะกาตเป็นตัวขับเคลื่อน